ครับทางตำบลน้ำคำหรือว่าทางท่าเรือนะครับ เข้ามาในป่าเลยนะครับเส้นทางนี้ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ถนนวิจิตรนครในเมืองศรีสะเกษนะครับกำลัง มุ่งหน้าไปยังสะพานท่าเรือนะครับมุ่งหน้าไปยังโครงการ ก่อสร้างสะพานท่าเรือเมืองศรีสะเกษครับ ทางเลี่ยงนะครับทางเลี่ยงการก่อสร้างสะพานได้ขาดลงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดการจราจรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปดูทางเลี่ยงอื่นๆนะครับไปสะพานอื่นๆของเมือง ศรีสะเกษนะครับว่าถ้าเราจะเลี่ยงนี่เราจะเลี่ยง ไปทางไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าสะพานขาดใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูเส้นอื่นๆนะครับสะพานอื่นๆที่ สามารถข้ามออกไปนอกเมืองศรีสะเกษได้นะครับเช่นไปตำบล น้ำคำไปตำบลย่าปล่องแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้ที่จะถึงตรงบริเวณ ทางเลี่ยงที่ถนนขาดแล้วก็ปิด การสัญจรเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นป้ายแดงๆนะครับ นั่นแหละครับเห็นป้ายแดงๆคำว่า ปิดเส้นทางเบี่ยงชั่วคราวนะครับรถทุกชนิด ห้ามผ่านนะครับโปรดใช้เส้นทางอื่นนะครับปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดถนนเรียบร้อยนะครับห้ามเข้านะครับทางปิดห้ามผ่านนะครับ เข้าไม่ได้นะเช้านี้เช้าวันเสาร์ ที่ห้านะครับ หลังจากที่เราวิ่งผ่านสนามเป้ามานะครับ ก็จะมาถึงบริเวณทางด้านขวามือก็เป็นประมงศรีสะเกษนะครับ นี่แหละครับ ประมงศรีสะเกษหรือว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดศรีสะเกษนั่นเองนะครับบริเวณของถนนหลักเมืองนะครับ แล้วก็จะมาถึงบริเวณสามแยกตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับ เลี้ยวขวามาตรงนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่ผมจะพาเลี่ยง จากเมืองศรีสะเกษนะครับเลี่ยงจากตรง ที่สะพานขาดตรงท่าเรือนะครับที่จะไปยังตำบลย่าป้องได้ตำบลน้ำคำได้นะครับ ก็ให้วิ่งมาตรงนี้แหละครับ มาถึงตรงนี้ก็ให้ขับตรงไปเลยนะครับ ตรงไปบริเวณนี้นะครับ ก็จะผ่านสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษมานะครับ แล้วก็ตรงมาทางนี้นะครับ ก็จะผ่านสำนักงานสาธารณสุข อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะเห็นป้ายราศีสไลยางชุมน้อยนะครับ ซึ่งเอามาติดใหม่ๆเลยนะครับ เป็นทางเลี่ยงนะครับ ทางเลี่ยง การก่อสร้าง สะพานท่าเรือศรีสะเกษครับ นี่นะครับสะพานตรงนี้ พอข้ามไปก็จะสามารถไปยังตำบลน้ำคำได้ไปยังตำบล หญ้าปล้องได้นะครับ นี่นะครับสะพานห้วยสำราญนะครับ นี่แหละครับถ้าเราจะไปหญ้าปล้องนะครับเราก็ เลี้ยวซ้ายไปนะครับไปทางตำบลหญ้าปล้อง ไปทางคูซอดไปทางยางชุมน้อยก็เลี้ยวซ้ายได้นะครับ ตรงนี้ เมื่อมาถึงแยกนี้นะครับเลี้ยวซ้ายก็ไป ตำบลหญ้าปล้องตำบลคูซอดได้นะครับไปยางชุมน้อยได้เลี้ยวขวานะครับ ผมเห็นเป็นเส้นทางใหม่ๆที่เขาเพิ่งทำไว้เนี่ยผมคิดว่า น่าจะเป็นเส้นทางที่รองรับ ทางเลี่ยงตรงการก่อสร้างสะพานท่าเรือนะครับผมก็เลยมานะครับมาดูกันนะครับว่าใช่ไหมนะครับ ก็น่าจะใช่นะครับเนี่ย เป็นเส้นทางที่ทำใหม่ๆเลยนะครับ คงจะไปทะลุตรง นู่นแหละครับทางตำบลน้ำคำหรือว่าทางท่าเรือนะครับ เข้ามาในป่าเลยนะครับเส้นทางนี้ โอ้เป็นเส้นทางมาในป่าครับคุณผู้ชม เป็นเส้นทางใหม่นะครับที่ ตัดใหม่เพื่อเลี่ยง ตรงเส้นทางที่ขาดนะครับตรงเส้นทางการก่อสร้างสะพาน ท่าเรือนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นเส้นทางใหม่ที่ตัดไว้ให้ ประชาชนชาว บ้านได้สัญจรไปมาระหว่างเมืองศรีสะเกษกับ ที่ข้ามไปฝั่งตลาดท่าเรือทางตำบลน้ำคำนะครับ มีสองเส้นทางนะครับที่จะข้าม ได้นะครับถ้าในกรณีที่ใช้สะพานข้ามห้วยสำราญนะครับก็คือ ฝั่งทางบ้านโนนจานก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เป็นการสร้างเส้นทาง เลียบลำห้วยสำราญมาเลยนะครับทางนั้นก็เป็นลำห้วยสำราญ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทะลุออกตรงไหนนะครับ เส้นทางนี้ผมก็ยังไม่เคยมานะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทะลุออกไปตรงไหนนะครับ เป็นเส้นทางเลียบลำห้วยสำราญเลยนะครับนี่ นี่ครับลำห้วยสำราญ โอ้ก็ออกมาทะลุตรงนี้นี่เองนะครับทะลุตรงฝั่งตรงกันข้ามตรงท่าเรือนี่เองนะครับ นี่ครับที่ไปตรงทางเลี่ยงที่สะพานขาดนะครับคุณผู้ชมนั่นแหละครับ ไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูหน่อยหนึ่งนะครับสรุปแล้วมาทะลุตรงนี้นะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ นี่ครับก็มาทะลุตรงนี้เลยนะครับ มาทะลุตรงบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ